สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งเบื้องหลังของไอ้อ้วนจ้ะ <laughs> มาเบิ่งเบื้องหลังของเรา
เบื้องอีหลีดิพี่น้อง
เบี้ยงหลังนี่ควายตัวทำไหนทำนองนี่บ่แต่แค่หลังดีถ้อยอ้วนแล้ว
แต่แค่หลังนี่โอ้ยน้ำ ไหลห้องได้หุ่นเนี่ยนั่นนะ
ว้าย ทำไหนทำนึงนี่บ่ได้กินดอก
มีการแซวกันเลยเหรอพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเลี้ยงควายออนไลน์น้ำกันอีกจ้าควายงามตัวไอ้อ้วน
ครับ
ควายอัปเกรด
ควาย
สะออนมายืนสะออนควายแล้วบ่ได้เห็นโดนจังเนี่ยก็จำแทบสิบ่ได้เนี่ย อีเอ็นเพิ่นน่ะ
เจ้าแต่งเขามันไม่เถอะ
บ่ตัดไว้ซื่อๆนี่ล่ะขี้ข้านแต่งตัดแล้วๆก็ได้บ่อยากแต่ง
เออ
แต่งแล้วย่านคนมาซื้อ
เอ็น
ว่านี่หลีมื้อนี้เฮียแตกดังไต
คนผู้น้อยๆไปจูงควายนี่ตัวใหญ่ๆที่ควายนี่
ใส่แม่นบ่ค่อยยืนใกล้ได้บ่เนี่ย
แม่นแล้วเอาที่ให้พี่แหลมไปจูง
ฮะ
นางเอ็นยืนใกล้ได้
เบิ่งเด้อ
มันบ่มั่นใจ
ว้าย
บ่มั่นใจกับเจ้าของก็อยากมีแน่อยู่
ติ
บ่สบอารมณ์
เตี้ย
มันบ่คืออีไม้จากตัวดอกอยู่นี่ว่าเพิ่นว่านั่น
เนาะ พี่แหลมมื้อนี้ก็สวยแท้
สวยตัว
เพราะนั่น
เอ้า ตื่นกล้อง
เมียน
คนสวยตื่นกล้อง
มึงดูสวยบ่พี่น้อง
มีผู้อยากได้ควายอีไม้ข่อย
ว่า
น้องอยู่พุ่นล่ะกรุงทอกกรุงเทพพุ่นน่ะ ไอ้ควายอีไม้เจ้าขายไปแต่ขายไปเมืองสุรินทร์ซั่นดอก เฟซบุ๊กแล้วชื่อว่านารีกุลซั่นดอกว่า เราไปค้นหาจนพ่อไหมเราถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เห็นตั้งแต่ช่องหน้าอยู่ข้อว่ออยู่คิดหัว คิดฮอดปั๊บคนนึง
อัน อุ้ยบ่ลืมอุ้ยบ่ลืมว่าซั่นอุ้ยบ่มีไม้กันสั่นพี่น้องมีแต่มือกันสั่น
วันนี้ สิไปถามซื้อเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิขายหรือบ่ขายบ่
โอ้เราสิไปถามซื้อต่ออีก
แม่นบักโทนก็ยังอยู่แสดงเพื่อเพิ่นมันขายบักโทน
มาค้นหน่อยเขาจะเจ้า
แม่นครับ
อุ้ยเป็นเบาไหม
เป็นบ่าวทุกคนอีแดง เนี่ยคันไล่ตัวนึงตัวนึงผัดไปดิ
ไม่
เออ
แดงแดง แดง แดง
โอ้ยคือบ่มีผู้มาเปลี่ยนมือไอ้อ้วนวะ ว่าเดี๋ยวไอ้อ้วนไปทำธุระนำเด้มื้อนี้
แดงแดง แดง
อันน้องเราไป
มึงเป็นหยังเดียวนี่
มันต้องมีสองคนลัด จ้าย่านมันเสยใส่ของเพิ่น
โอ้มันช่วยใส่เขา
มันจ่อน
ทั้งนี้เป็นเขาทั้งคุณเป็นหยัง
เป็นหญ้าเป็นป่าอ้อยเป็นเขา
เขาคือกัน
โอ้
วนกันไปวนกันมา
เขาที่นั่นน่ะเนี่ยให้นาที่นั่น
ว่าพี่น้องบ่มีไม้กันสั่นละปวดแขนแล้วล่ะจับเฮ็ดจังเจาะอยู่
มันยากก็ยังว่ามันยาก
โอ้ยพูนเห็นแล้วคน
น้องว่าท่านผู้ชมจะเห็นนั่นบ่
น้องหยังน้องหมวยจ้ะ
ป้า
แล้วมี
จ้ะ
น้องภูมาลัดควายให้พ่อมากนะลูกละ
น้องว่าท่านผู้ชมจะเห็นแมงปอบ่
แมงปอหลายจ้ะเดี๋ยวนี้
เร็ว
เห็นอยู่
กะแมงปอนี่แหละ สิไปถามซื้อควายไหมอ่ะอยู่เมืองสุรินทร์น่ะแมงปอนี่แหละเนี่ยบินอยู่นี่แหละ
เอา แมงปอจังได๋ไปถามซื้อกล้วย
เอาแล้วซื้อว่าแมงปอ
โอ้ติ
น้องอุ้ย
จ้ะ
บริเวณตรงนี้คือบริเวณใกล้กับฟาร์มอย่างก็
วิตตี้ ฟาร์ม
ใกล้กับวิถีฟาร์มครับพี่น้อง
คือออกเสียงเนี่ยคักเถอะวะ วิธีฟาร์มเว้ย
มื้อนี้ให้พี่น้อง
มันต้องสะกดด้วยตัวเอสหรือเงียบกันเลยวิทนี่ ตัวที
วิส
เตี้ย
T
ตัวทีเนี่ยสะ
T
เตี้ย
Y
พูดน่ะวาย ตัวกำกับมันไว้ที่ไม่ได้ออกเลยมันทับรุ่นอีดอน
ตัวใด โอ
หามือ้
อีใด
อีเนี่ย
อีใดล่ะสภาพบรรยากาศทั้ง
อีปุ๋ย
ปุ๋ยนางปุ๋ย
เทิงนะพี่น้องคุณน่ะสีฟ้า
อีดอนทับก้อนอีปุ๋ยหามืออีนั่นทับก้อนอีดอนมือหนึ่ง
มืด ฟ้ามัวดิน
ไอ้วัน
ครับ
มาเล่นหนังอินเดียทั้งกันเถอะ
หนังอินเดียจังไรอีกเนี่ย
เอาบ่ละเอาบ่ละ
โอ้ ยกูเห็นต้องเห็นดอกนี้นั่นน่ะ
เจ้าก็แลกลี่ข่อยไว้วัน
โอ้ยวอ
เฮ็ดแบบใดก็พี่แหลม
อินเดียเต้นเนี่ยพวกเขากันจักกันจักยังแต่ว่าเป็นตะเบิงดิ คอกับตัวนี่ไปคนละทางอินเดียเต้นน่ะ
ว่า ให้อ้วนไปเฮ็ดเบิ่ง
เจ้าหันไปพูดเดี๋ยวหันไปพูด
โอ้ยวอ
เจ้าหันไปหาพยาวัฒน์พุ่น
ประเทศอินเดียเขาเต้นน่ะเอวไปทางซ้ายคอไปทางหน้าพุ่น โอ้เฮ็ดบ่ได้คือเขาดอกเฮ็ดดอกแดงดอกแดงเนี่ยก็ว่าเฮ็ดเอวดอกแดง
คือแมงหวัดน้ำเนาะ
หันไปหากล้องนั่นน่ะ แล้วข่อยสิเบิ่งไฟให้ดอก
สูนลงไปหันมันเป็นอันนั้นเพิ่นเด้อ
เป็นหยัง
กับจัดบริเวณมันเด้อ เขาด้านน่ะเกี่ยวเอเล่อยู่ทั้งนี้กับเขาเนี่ย
เอาเขาเพิ่นเจ้ะ
ชอปเปอร์น้องภู
กะย้อนเนี่ยบัดพังน่ะแม่
มาลัดควายให้พ่อมากเนี่ย
เพิ่นไปเล่นน้ำมันเพื่อนจ้ะ
เพิ่นไปเบิ่งคอกควายฟังฝุ่นตัวเพิ่นสะอ่อน
ไปเล่นน้ำมัน
เทื่องมื้อนี้เพิ่นดีใจหยังเพิ่นได้ไปเอาเฟือกออก
ย่ากับอีหมวยย่ากับอีน้องหมวย
เอามันเป็นตาแซ่บแต่วันกินได้บ่น่ะ
ก็กินได้ตัวบ่ได้โอ้ก็ลืมพาหมูเจ้ากินตัวล่ะ
นี่แล้วนี่แล้ว
มันแม่นหนูกินรสแล้วติ
นี่ละกันหินก็ได้ดีเด้อไอ้อ้วนเอ้
มากอัน ม
ไปหาก่อน
ย
ากอีหยังก่อเหรอ
สมห่อหมักสมห่อ
เพราะว่าเจ้ามาถ่ายทั้งเบื้องหลังไอ้วันเห็นหยังเจ้ามาถ่ายทั้งหน้าเราเพีย
ไปตอดสวกหมูค่อยๆตอดสวกเบิ่งก่อนเด้อ
เกาหัวยอกๆโอ้
เขาก็มากินก่อนเฮาเขา
ย
เป็นไห้ก็
กินก่อนเฮาหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยผู้ใดละมากินก่อนเฮา
หนูสิง
ตาสวดบ่
เนี่ยอย่าเหยียบแม่
เสียหมามัน
กูสิใส่บาตรพระวัดจิ
เบิดไปน่ะ
โอ้ยเหยียบเบิดแล้ว เอามันกินเบิดแล้วเนาะ
มันนี่เป็นหยังข่อยก็แต่งตัวสวยวะเตี้ย
หยัง
ข่อยก็หอก็เลิกงาน
เจ้าแต่งตัวดีดี
เตี้ยเป็นตาฮักบ่
อยากหุ่นซ้ำนี่แม่
เธอแต่งตัวดีมีมือถือพกอีกด้วยเนี่ย
เพียงของไผ่
กินน้ำหอมหอมห้อยห้วย คนสวยโตขึ้นเป็นกองเป็นวัง
เป็นจะได้กินจากหมากไปเนี่ย
ข่อยหาบางคนมันสิมีแต่หมักเริ่มเนี่ยนะมันบ่มีหมักชุกเนี่ย
ทางที่ได้เป็นจะได้เป็นจะได้
กินแบบนี้เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บนี่ได้บรรยากาศการเลี้ยงควาย แต่ว่าเห็นหลายอยู่ดีดีเด้เนี่ย
รสชาติ
กลมกล่อม
หวาน
สมหวานพุ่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 น
ส้ม
เดี๋ยวข่อยจะเด็ดให้
มีการเป่าฟูๆก่อนหุ่นนี้เด้อนะ
มันมีที่เนี้ย เอา พี่นาง เจ้ามักสุกเที่ยหรือสุกว่าเที่ย
อุ้ยได้หมดถ้าสดชื่น
ยิ่งมีเสน่ห์ที่ข่อยมักที่เพลงเนี่ย ว่าซื่อๆดอก ไม่อีหลีตัว
แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
มากระ สวรส
หมักเสาวรสปลา
สวรสน้อย
หมักกระทกโลกปลาเอิ้นอีกอย่างหนึงกับบักสมห่อ
เป็นเด็กน้อยก็กินดีดอก
หมากสุกก็สิเป็นลักษณะนี้
เท่ามาแล้วก็กินอยู่
นี่จ้าพี่น้อง
สมน้อยนึง
สมหวานหวาน
รสชาติจะเหมือนสวรส
จ้าแต่ว่า
เหมือนบักกระทกลก
แต่ว่ามันจะหวานกว่า
หนูทิ้งมากินก่อน
แล้วบัดนี้การกินเฮาก็บีบแตกเปาะเอาเข้าปาก
ให้มันนี่หลายเนาะไปใส่รสดีไหม ใส่รสดีใส่น้ำปลาเล็กน้อย อุ้ย
ยอดมันก็ ลวกกินกับแจ่วแซ่บ การ
จับอยากบ่ อยากบ่จ้ะ
อยากอยู่ปอนนะ
ไม่ใช่ว่านรวบมา
ไปว่าอยู่ใกล้
พี่น้องอยากเห็นบ่ภาพเบื้องหลัง
ไปว่าอยู่ใกล้ไปว่าอยู่ใกล้ ไปว่าอยากติดปอท้อหมอ
แซ่บบ่จ้า
เกือบเป็นปวด
เบื้องหลังการถ่ายทำก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง
พี่นะ ไปว่าอยากเป็นปอ
อย่างนะ
เรื่องอย่างก่อท่อมอ
บ้าหัวคอ
ไปยังอ้วนไปยัง
พี่แม่ยกแม่ฟาดดู
เอาจะมาพักข่อยเข้าไปหกเหี่ยไม่ยังอ้วน
พระพนังเดินลงพกปลาเนาะ
โอ้ย
เอาพญาจะค้ำเลยอ้วน
ผลพระหมักไม่เนี้ยนี่แห้งหลายตัว ไอ้กะทิพระเจ้าเขาป่าเห็นไหม
เหยียบ
เฮ็ดยัง
เหยียบเฮ็ดหยังอยืดเสือดา หมากขี้กา
มาอันนั้นเลย
โอ้ย
กองโม
อย่าว่าจังสั้น คำหยาบ
มูลกาสิ
อุจจาระกา
อ๋อ
จะส่งมาน้ำข่อยเจ้าข่อยสิพาไป
เออเอาไปดอกหก
โอ้ย
เรียนหนังอันอินเดียดีแต่อุ้ยอุ๊บยุงกัด
ยุงกะให้
พวกเจ้ามาพาข่อยอันใส่กระโปรงมาลุยป้า
โอ้ยทางนี้ใส่ผุนเด้อยินเด้อค่ะเด้อ
ลูกคุณน่ะเจ้าคือมาพาเมาขี้ล่ะผักคักเนี่ยเถอะไอ้อ้วน
อืม
เจ้ามาพาข่อยเต้น
เฮ็ดจังไดก็เมาขี้ล่าสัตว์ที่แล้ว
มาไอ้อ้วน
บ่
เนี่ย มาโอ้
หัว เอา
เอา
เอา โอ้ย
เฮ็ดที่ทาขอขมานี่แหละสู่
แด่คุณเนาะ แด่คุณต้น
แม่คุณ พัดอุ้ยเป็นแซ่บอุ้ย
แซ่บบ่จ้าพี่แหลม
สุกแล้ว
สุกมากไหม
อันนี้
พอเหิมๆ
ก็อุ้ยวน
โอ้ยนอกจากเฮ็ดอี
จังว่าอันนี้มันอุ่น
ว่าไม่บ่สุภาพด้วยเนี่ย
ผลมันบ่ทันได้โลน
เออ
มันนี่ก็สิเป็นแบบบรรยากาศสบายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสากันนะจ้า
เลี้ยง
มาม่วนน้ำกันจ้ามาเลี้ยง
บ่มีคำหยาบดอกว่าภาษาอีสานบ้านเฮาซื่อ
เลี้ยงควาย
จ้ะ
ผู้ใดบ่ได้เห็นหน้าเพราะว่าเตรียมก็เห็นเด้อพุ่นอาม
อหย่าง
คือคักขึ้นเนี่ยแต่เราข่อยละคนทิ้งลูกข่อยย่านข่อยเป็นกอท้อหมอ แม่อีน้องถือให้
แม่น้องเอ้ยอย่าว่าข่อยเด้อ
เอาบ่เป็นหยังดอกอันนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะ
นั่นเด้อแม่ป้านั่นน่ะ
ว่าซื่อๆเนี่ย มาแปะ
โอ้ยแล้วมาเหยียบจนมุนเอเหลเหมิดแหมเบิ่งดูพี่น้อง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ตีนใหญ่ๆมีแต่ตีนไอ้อ้วน
เปรี้ยว
มาคุยก็ได้ตัว
โอ้ยเบิ่งดูเจ้าเหยียบเบิ่งดู
แซ่บอ่ะ
เจ้าเหยียบจนเปียหมดแหม
เอาอุ้ยมากินค่อยกัน มาเบิดไหมเนี่ย
ค่อยนอนน้ำเราค่อยนั่นเนาะ พอกระเทินให้เด็กน้อยมาเลี้ยงสิบ่คุ้มข่อยยันข่อยเย็นไรโซนมัน จางกินเอาแท้ดิ
มันต่างกินนั่นล่ะ
พี่แหลมแซ่บบ่
เย็น
แซ่บจ้า เอาให้ผู้บ่าวอ้าวที่รัก เอาให้น้องอ้าว แตก
ตะกี้เนาะ
โอ้ก่อนขออภัยด้วยจ้ะ
ตะกี้ กาจูนขายหัวเราะเนาะ สมัยตะกี้มันมีแต่ขายหัวเราะดิเนาะกาจูนเฮาตะกี้เนาะ หัวละ5 บาทแม่นบ่
แม่น
ผู้เบากับผู้สาวเรียนมาพอกันนะ เขาเขียวๆของที่ละเนี่ย
เออ
ผู้เบากับเขาเขียวๆวะ
เออ
แล่นใส่กันนะที่รักแล่นใส่กันนะ
เออ เออ
แล่นมาหอดกันแล้วทางผัดขาดอยู่กลาง ว่าที่กวาดกันไม่กวาด ขาทางขาด
เออ
โอ้ตำหนิคือขายหัวเราะได้บ้าวะ
เออ จบใจว่าติ
จบซ้ำมันเด้อ
ขายหัวเราะเนาะมีเท่านี้ละ
เล่ม5 บาทก็อ่านแล้วอ่านอีกผู้เดียวล่ะ
ยืมเขาตัว
บ่ใช่ว่าได้ซื้อเด้อ
ยืม
แม่น
บ่ใช่ว่าได้ซื้อเด้
ยืมจ้ะ
อ่านวนไปแล้วก็วนมาวนไปวนมาบัดสุดท้ายไปเล่นได้พู้นแล้วเนาะ
จะจีบร้านน้ำพลอยป๋อง
เจ้าโซซุมื้อนี้เราก็ยังมีอยู่เด้
เขาขายหัวเราะดีกับหนังสือผีหลอก
เออ เท่าซุมื้อนี้เรายังมีอยู่
คอยภาคหนังได้คอยกับภาคน้ำผีหลอกกันล่ะ
ข่อยมักอ่านโดราเอมอน อู้ยโดราเอมอน ข่อยจื้อได้ทุกตอน
การ์ตูนในเทพนิยายอ่ะ
โดราเอมอนเนี่ย
โดราเอมอน
โดราเอมอนเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่มันมี จก
ที่โพนแหม
โพนข้างในน่ะนะจกออกมามีเบิดทุกอันนั่นน่ะ โนบิตะ
แม่น
ใจแอน
เดี๋ยว
ซูซูกิซูซูกะ
เดี๋ยว
อันนี้ใจแอนเนอะ
อ้อ
บ่แม่นอันนี้โดเรมอน
อันนี้ โดไม่ อันนี้โดเรมอน โดเรมอนก็ได้
วันนี้มีสะเอะอยู่ไหมนะ
ชิจูกะอันนั้นโนบิตะนะ
อยู่ครับ อย่างก็นั่นดอกสินจังดอกกันนะ
เออ
สินจังจอมเกียนครับ คันแม่นอันนั้นข่อยมักอันนั้นเด้
เด้อ
อ่านการ์ตูนเน้นน่ะนะ
คนเหมือนกับสิมักเบิ่งโอ้ยอีคิวซัง
ก็
เออ
การ์ตูนเน้นนั่น
ข่อยก็มักกันนะ
ปัญญาดีต่อถอนเน้น
รุ่นข่อยพันมักกัน
ใจหมองใจหมองอ่ะนะ
เซเลอร์มูนได้บ่น่ะ
โอ้ ยามเด็กก็เหรอ
เซเลอร์มูนเนี่ยรุ่นขึ้นมาใหม่รุ่นขึ้นมาใหม่เซเลอร์มูนเนี่ย
เออ
ขอยต้องบอกป๊อบไอตัว
ป๊อบไอกับเบิ่งดีตัว
ข้าปอกยาทุนเราบอกป๊อบไอ
กับทอมแอนเจอรี่นะ
แมนอ้อนี่อันนี้นะบ่มีเสียงภาค
เออมีแต่การ์ตูน
มีเสียงภาคมีหมาตัวหนึ่ง
อันหมานั่นต้องเป็นหมานั่นแหม่อันมนุษย์หินแหม่มนุษย์หินฟิตโตนแหม่
มีแมวกับตัวนึง
มนุษย์หินฟลินสโตน
เออนั่นล่ะ <laughs> ไม่จำซื้อมันเออ
รถแข่งมหาสนุกกันดิ <laughs>
โอ้ยหอนอีหลีนี่พี่น้องเฮียย่อยเขาเอิ้นหยังก็น้ำผู้ดีย่อยแหม่พี่แหลม
รถแข่งมหาสนุก
มันหอนหลายน้ำผู้ดีย่อย
เจ้าอยากหูจักบ่ พระเสโทไหลลงพระกัจฉะ
แปลว่าหยังเหมือน
เฮียไหลเข่าขีตะเล่มันก็เน่ากะเหม็น นี่ มาลาดวงดอกที่เคยทัดไว้มันก็แห้งก็เหี่ยวก็เฉา
โอ้
ที่สำคัญกับพระเขโทไหลลงทั้งพระกัจฉะนี่แหละ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยได้ซับใหม่ๆไปอีกแล้ว
มาลาดวงดอกไม้
แท่นบรรทมที่เคยนั่งนุ่มๆมันก็แข็งกระด้าง นี่คือบุพนิมิตหาประการได้เกิดแก่พระน้องนางแล้วพุทธดีที่ลงมาเกิด
สีเขียวมันจะส้ม
มันเป็นสัตว์
สมเขียว
เขาเรียกว่าบุพนิมิตหาประการ
แต่หน่วยเหลืองๆน่ะมันออกหวานเด้
ได้เกิดแก่พระน้องนางแล้ว บ่ทั้งอื่นเขาเจ้าสิกินเป็น
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บจ้า
บ่ฮะ
กินเป็นแต่ว่าบางคนเพิ่นบ่ได้เอิ้นคือเฮาเด้
เพิ่นหยัง
อุ้ยก็ลืมคือกันเอิ้นหยังก็พี่หนู
บักหำหัว
ซองซิกแน่เด้อ
มักหำหัว
อุ้ยจำซื้อบ่ได้
มักหิ
โอ้ยหมดคืนแล้ว
เป็นให้ปานนั้นติ
หมดคืนหมดคืน
แต่ว่ามื้อนี้ควายข่อยก็เป็นใจเป็นใจหมู่เจ้าเบิ่งควายข่อยดิ ควายข่อยถือว่าอยู่ดีเด้น่ะ
ดูดี ดูดี ไอ้อ้วน
32ค่ะเกิดพ.ศ. 31ค่ะ
ครับผม36คือเขา37เนี่ยย่าง37
จ้าพ.ศ.
พ.ศ. 26
พ.ศ. 26พี่ใหญ่มูค่ะพี่ใหญ่มู
อันนี้อายุหน่อยๆดอกจ้า อายุ43
พ.ศ. 20เท่ากับ
พ.ศ.
พ่อโสดสาว
สาวอันนั้นไงก็มูอีกอะจ้าพี่น้อง
อันนี้กำลังเป็นบ่าวซีเรียสครับ
อันนี้ 50 60แล้วจะเข้าค่ะ
อายุ 53 เกิด 10
โอ้ยพูดน่ะ
เขากับก้อนเมียเพิ่น 10 ปี
พอดี พอดีแฟน
พอได้เด็กน้อยแล้วดิเฮ้ยขอหวานเนี่ยขอหวานเนี่ย ได้เมียเด็กน้อยขอหวานเนี่ย
พอดีแฟนคลับหลายๆท่านเนาะจ้าเพิ่นทักทายเข้ามาว่าอยากรู้จักว่าไอ้อ้วนอายุเท่าใดพี่แหลมเท่าใดพ่อวัดเท่าใดน้องอุ้ยเท่าใดสันว่ามื้อนี้มีเฉลยจ้าเฉลย้
จ้า อันนี ตัวใหญ่แต่อายุยังหน่อย
เท่าใด
32เพราะว่าเกิด31ค่ะ
จ้า
เป็น
ตัวใหญ่ซื่อๆแต่ว่าอายุหน่อยค่ะ
ของข่อยตัวน้อย
แต่ว่าอันนี้ตัวน้อยอายุหลายเราเด้เนี่ย
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรง
โอ้เตียวขาม
ผ่านกลางผ่านกลางอยู่
เออ
โอ้ผ่านกลาง
ผ่านกลาง เป็นเพียงตัวเลขดอกทั้งหวนเทาะ
สามเท่าไหร่อ้วน
เนาะ
ฮะ
สามเท่าไหร่
36 ย่าง
36
36
37
ย่าง 37
จ้า อันนั้นก็ทรงมีอายุแต่ว่าหนาเพิ่นก็จะละอ่อนแน่ก็จากน้องๆทั้งสองอยู่
อันนี้
ว่าอยากพอ37ดอกจากอยู่30มันพอดี
พี่น้อง แต่ว่าอุ้ยอยากโกงอายุเด้
พอดี ย่างเกี่ยวเนาะ
อุ้ยบ่อยากได้30อุ้ยเอาแค่24พอค่ะ
เอาผัวใหม่ๆได้24
สำหรับพี่แหลมเนาะจ้ากะอายุอานามกะบ่หลายดอกจ้า43ปี
จ้า
โอ้ ก็ได้หลานเนาะหลานเพิ่นกี่ดื้อคือหยัง
พ่อวัดกะ53ปีจ้าพี่น้อง
แม
กำลังละอ่อน
่น
จ้าน้องอุ้ยเกิดรุ่นพี่แหลม 11 ปี
จ้ะ
จ้า
ไอ้อ้วนเจ้ารู้ตัวบ่เนี่ย เจ้าได้ออกคลิปต่างประเทศแล้วเด้
ที่
ภาษาฝรั่งพุ่นน่ะ
Thank you very much please.
ให้ดอกเพิ่นจบม.3 ม.6 อยู่มันก็สิได้ภาษาอังกฤษอยู่
โอ้ยจบกันเอาส่งครู่บ่ได้ละเรียนนั้นซ่องขนมอิหยังไปดอก
แต่ว่าก็สิบ่ทันได้เปิดเผยได้น่ะคุณครูอุ้ยนะ อยากอายสิเป็นครูอยู่ได้มาเอื้อนกันโอ้ยมันบ่แม่น
พี่น้องอย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของพระวัดด้วยจ้า ช่องวัด Channel เป็นช่องภาษาอังกฤษจ้าเป็นช่อง ที่มีคำเรียบเรียงคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆและจ้าเพื่อที่จะให้ พี่น้องเฮาทางต่างประเทศได้เบิ่งจ้า
คือก็มีปัญหาตรงที่ว่า แฟนคลับ ที่ติดตามอีสานรีวิวก็มีคนต่างชาติพร้อม
จ้า
มีฝรั่งมังค่าพร้อมก็เลยเฮ็ด ภาษาอังกฤษให้เพิ่น
จ้า
แต่ก็เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาคือเก่า
จ้า
โอ้ยหัวก็มาหาเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้ก่อน
ชื่อว่าวัด Channel
ก็สิเป็นบทบรรยาย ก็สิเว้าเรื่องราวของไอ้อ้วนแหน่ของน้องอุ้ยแหน่สิแม่จ้าในการเลี้ยงควายแบบธรรมชาติบ้านเฮาจังซี่ล่ะจ้าให้เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นพอดี เพิ่นว่าอันอีสานรีวิวให้แปลให้แหน่ว่า วิถีชีวิตเฮาเนี่ยอยู่กันแบบใดกินกันแบบใดเลี้ยงควายกันแบบใดจังซี่แหมจ้า
คือตอนแรกพอวัดว่าจะเฮ็ดผสมกันกับช่องอีสานรีวิว แต่ว่า การมองเห็นของ YouTube เนี่ยจะเฮ็ดให้ FC เฮาสับสนได้ก็เลย ตัดสินใจที่จะเฮ็ดช่องใหม่ครับผม
จ้ะ
เพื่อให้มันชัดเจนขึ้น
จ้ะ
ป้าพี่น้องเหลือจาก เพราะว่าได้กินนี่เหลืออยู่สี่ยอดกุมารได้น่ะ
ส้มอมลำอำลำดีดี
ส มดีดีมันหน่วยเขียวเนาะ
แม่นแล้ว
ยาเนี่ย
น้องภูมิกับน้องชอปเปอร์เฮ็ดหยังนั่นเนาะ
เอา เรียนตัวเนาะเด็กน้อยเนาะ
เล่นหยังล่ะให้แม่เล่นแม่
แต่ว่าต้นนี้คือสิเป็นยาอยู่แต่ว่าผมว่าจะซื้อมัน
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นตายไปสองมือวานเนี่ย ไว้อีดอนนี่แหละ แต่ว่าโคกวางมานี่สวนตายไปสอง
โอ้ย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 ไล่เราบ่เนี่ย
กว่าที่ตายนะเลือดข้างในสมอง
จะไปใกล้ไรเอ็นน่ะนะ มันบ่ลืมกิน
มันสองห้องนั่นว่ามาเด็กกว้าง เมื่อวานนี้ ควายสวนควายอีดอนสวนไทยบ้านโคกวางตายไปสอง สาเหตุเลือดข้างในสมอง เพิ่นมาพอเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นเล่นกล้อง
จ้าพี่น้องมื้อนี้เฮากะจบคลิปเท่านี้เนาะ
ครับ
จ้าก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าที่เขามาติดตามอีสานรีวิวเราก็ให้ความฮักความอบอุ่นกับน้องอุ้ยพี่แหลมแล้วก็ไอ้อ้วนควายดอนตลอดมาจ้ามื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายออนไลน์กับไอ้อ้วนควายดอนแล้วเป็นจังไดจ้าถืออกถือใจบ่ถ้าถือใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอีสานรีวิวเฮาเด้
ป้าโทหมูเจ้าโม่เก่งคักเก่งแน่เนาะ
อ
ไอ้อ้วนฝากความหา
ครับ
น้องเขาเนี่ย
ฮอดทุกคนแหละครับผม
จ้ะ
พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าพี่น้องด้านหน้าพี่น้องด้านหลัง ผู้ที่เบิ้งผู้ที่บ่ทันได้เบิ้งพี่น้องในอนาคตครับผมขอให้มีความสุขครับ
จ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบาย
จ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
อันวันนึงหันเห็นเสียดย่างไป
แรมมี่ลืมใครไหม
จ้า
เถียงนะ
ลืมใครไหม
พอพ่อให้เล่นกับพวกนั้นสิ
โอ้
นู่น ข้างหลัง
โอ้น้องชอปเปอร์บ่จ้า
นานอย่าไปอยู่ไก่มันทีร้าน
น้องชอปเปอร์น้องภูมิเด้
ชอปเปอร์กับน้องภูมิ
นั่น
ทักทายแฟนคลับหน่อยลูก
เอาไปเล่นน้ำกันวันนึงหัน
ชอปเปอร์
ครับ
สวัสดีครับนะลูก
สวัสดีครับ
น้องภูมิสวัสดีครับหน่อยลูก <laughs>